สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่จักรวาลยามค่ำคืน ในตอนที่แล้วเราได้เดินทางผ่านกาลเวลา เพื่อไปดูว่าบรรพบุรุษของเราแหงนหน้ามองฟ้าและถักทอเรื่องราวจากดวงดาวได้อย่างไร เป็นเวลาหลายพันปีที่การเดินทางสู่จักรวาลนั้นเกิดขึ้นได้เพียงในจินตนาการเท่านั้น แต่เมื่อไม่ถึงหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไป เราได้ส่งยานอวกาศไปสัมผัสดวงจันทร์ ได้ส่งหุ่นยนต์ไปขับเคลื่อนบนดาวอังคาร และได้ส่งยานสำรวจเดินทางผ่านดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะ ความฝันได้กลายเป็นความจริง และในค่ำคืนนี้ ผมอยากจะชวนคุณมาสานต่อความฝันนั้น เราจะเดินทางไปสู่อนาคต เพื่อไปดูว่าบทต่อไปในมหากาพย์ระหว่างมนุษย์กับดวงดาวนั้น จะถูกเขียนขึ้นอย่างไร จากการกลับไปเยือนดวงจันทร์อีกครั้ง สู่การตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร และไกลออกไป สู่ความฝันของการเดินทางข้ามดวงดาว นี่ไม่ใช่เรื่องราวจากนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันคือแผนการ คือความหวัง และคือความพยายามของมนุษยชาติในยุคของเรา ที่จะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่บรรพบุรุษของเราได้แต่เฝ้ามองจากผืนดิน ก้าวแรกของการเดินทางสู่อนาคต คือการเดินทางกลับไปสู่สถานที่ที่เราเคยไปเยือนแล้วครั้งหนึ่ง ดวงจันทร์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องกลับไปดวงจันทร์อีก เราเคยไปปักธงและทิ้งรอยเท้าไว้แล้วใช่ไหมหรือ คำตอบก็คือ การกลับไปครั้งนี้มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าการไปเยือนเพียงชั่วครู่ เป้าหมายของเราคือการตั้งรกราก ดวงจันทร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือทวีปใหม่ที่รอการสำรวจ มันเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการสร้างฐานปฏิบัติการหน้าด่านของมนุษยชาติ ลองจินตนาการถึงหอดูดาวที่ตั้งอยู่บนด้านไกลของดวงจันทร์ ที่ซึ่งปราศจากชั้นบรรยากาศรบกวน และถูกโลกบดบังจากสัญญาณวิทยุรบกวน มันจะสามารถมองเห็นจักรวาลได้ชัดเจนกว่าที่เราเคยเห็นมาทั้งหมด ที่สำคัญ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งที่ล้ำค่า ซ่อนอยู่ในหลุมอุกกาบาตบริเวณขั้วของดวงจันทร์ ที่แสงอาทิตย์ไม่มีวันส่องถึง นั่นคือน้ำแข็ง น้ำไม่ได้เป็นเพียงสิ่งจำเป็นสำหรับดื่มเท่านั้น แต่มันสามารถถูกแยกออกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนได้ ออกซิเจนสำหรับหายใจ และไฮโดรเจนกับออกซิเจนสำหรับเป็นเชื้อเพลิงจรวด ดวงจันทร์จึงอาจกลายเป็นสถานีเติมเชื้อเพลิงระหว่างทางสำหรับการเดินทางที่ไกลออกไป โครงการอย่าง อาร์ทิมิส ของ NASA กำลังวางแผนจะส่งมนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้ง โดยในครั้งนี้จะรวมถึงนักบินอวกาศหญิงคนแรกด้วย เป้าหมายไม่ใช่การไปเยือน แต่คือการสร้างสถานีวิจัยบนพื้นผิว และสถานีอวกาศที่โคจรรอบดวงจันทร์ เพื่อเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตและทำงานในสภาพแวดล้อมอื่นนอกโลกเป็นเวลานาน ดวงจันทร์คือสนามฝึกซ้อมที่สำคัญที่สุด ก่อนที่เราจะเดินทางสู่ก้าวต่อไปที่ท้าทายกว่านั้นมาก การเดินทางสู่ดาวอังคาร ดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ได้ครอบงำจินตนาการของเรามานานนับศตวรรษ มันคือดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกมากที่สุดในระบบสุริยะ มีร่องรอยของแม่น้ำและทะเลสาบในอดีต และเป็นสถานที่ที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเคยมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น การเดินทางไปดาวอังคาร คือก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ มันคือการเดินทางที่กินเวลานาน หกถึงเก้า เดือนในแต่ละเที่ยว ในยานอวกาศที่ต้องปกป้องนักบินอวกาศจากรังสีคอสมิกที่อันตราย เมื่อไปถึงพวกเขาจะต้องเผชิญกับบรรยากาศที่บางเบา อุณหภูมิที่หนาวเหน็บ และพายุฝุ่นที่สามารถพัดปกคลุมทั่วดาวได้ แต่มันคือความท้าทายที่มนุษย์พร้อมจะรับมือ เรากำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่จะสร้างที่อยู่อาศัยจากดินบนดาวอังคาร พัฒนาวิธีการสกัดน้ำจากน้ำแข็งใต้ดิน และแม้กระทั่งทดสอบปลูกพืชในสภาพดินจำลองของดาวอังคาร ภารกิจแรก ๆ จะเป็นการตั้งสถานีวิจัยขนาดเล็ก เพื่อทำการทดลองและค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอย่างจริงจัง และไกลออกไปในอนาคต คือความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ดาวอังคารกลายเป็นบ้านหลังที่สองของมนุษยชาติ แนวคิดเรื่องการปรับสภาพดาว หรือ Terraforming ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศและภูมิอากาศของดาวอังคารให้ใกล้เคียงกับโลกมากขึ้น แม้จะเป็นโครงการที่อาจจะต้องใช้ร้อยหรือพันปี แต่มันสะท้อนถึงสัญชาตญาณพื้นฐานในการอยู่รอดของเรา การเป็นสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนหลายดาวเคราะห์ ไม่ใช่การผจญภัย แต่มันคือหลักประกันความอยู่รอดในระยะยาว เหมือนกับไม่เก็บไข่ทุกใบไว้ในตะกร้าใบเดียว การขยายถิ่นฐานออกไป คือการปกป้องอนาคตของจิตสำนึก และเรื่องราวของมนุษย์ จากภัยพิบัติใด ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับโลกในอนาคต และเมื่อเรามองไกลออกไป ไกลกว่าดาวอังคาร ไกลกว่าขอบเขตของระบบสุริยะ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ก็รออยู่ การเดินทางข้ามดวงดาว การเดินทางไปยังระบบดาวฤกษ์ดวงอื่น ความท้าทายที่นี่ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของระยะทางที่มหาศาลจนจินตนาการได้ยาก ยานวอยเจอร์หนึ่งซึ่งเป็นยานที่เดินทางเร็วที่สุดและไกลที่สุดของเรา ยังต้องใช้เวลาถึง เจ็ดหมื่น ปี ในการเดินทางไปถึงระบบดาวที่ใกล้ที่สุด การเดินทางด้วยจรวดเชื้อเพลิงเคมีแบบปัจจุบันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจึงกำลังฝันถึงวิธีการเดินทางรูปแบบใหม่ๆ ลองจินตนาการถึงยานใบเรือสุริยะ solar sail ยานที่กางแผ่นสะท้อนแสงขนาดใหญ่และบางเฉียบ แล้วอาศัยแรงผลักดันจากแสงอาทิตย์ หรือลำแสงเลเซอร์กำลังสูงที่ยิงจากโลก เพื่อเร่งความเร็วให้เข้าใกล้ความเร็วแสง โครงการอย่าง Breakthrough Starshot กำลังศึกษาแนวคิดที่จะส่งยานสำรวจขนาดจิ๋วยังระบบดาวอัลฟาคนครึ่งม้าด้วยวิธีนี้ ซึ่งอาจจะใช้เวลาเดินทางเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเท่านั้น หรืออาจจะเป็นจรวดพลังงานฟิวชั่น ที่จำลองปฏิกิริยาแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นในใจกลางดวงอาทิตย์ เพื่อสร้างแรงขับมหาศาลที่สามารถย่นระยะเวลาการเดินทางได้อย่างมาก และในขอบเขตของฟิสิกส์ทฤษฎี ก็มีความฝันถึงเครื่องยนต์วาร์ป Warp Drive ที่จะบิดโค้งกาลอวกาศที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังของยาน เพื่อเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสง แม้วันนี้มันจะยังอยู่ในสมการ แต่มันคือแสงนำทางแห่งความเป็นไปได้สำหรับคนรุ่นหลัง บางทีการเดินทางครั้งแรกอาจจะต้องอาศัยยานอวกาศข้ามรุ่น Generation Ship ยานที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบ ซึ่งคนรุ่นหนึ่งจะเกิด เติบโต และตายลงบนยาน เพื่อที่ลูกหลานของพวกเขาในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า จะได้เป็นผู้ไปถึงจุดหมาย มันคือสุดยอดของการเสียสละ และความหวังเพื่ออนาคตที่เราจะไม่มีวันได้เห็น การเดินทางสู่อนาคตในค่ำคืนนี้ ได้พาเราไปไกลแสนไกล จากเพื่อนบ้านอย่างดวงจันทร์ สู่พรมแดนสีแดง และสู่ความฝันอันไกลโพ้น ไม่ว่ามนุษยชาติจะได้ไปถึงดาวอังคารในยุคเราหรือไม่ หรือจะได้เดินทางไปสู่ดาวดวงอื่นในอีกกี่ร้อยปีข้างหน้า ความฝันที่จะออกไปสำรวจอวกาศนั้น ก็ได้มอบบางสิ่งที่ล้ำค่าให้กับเราแล้วในปัจจุบัน การพยายามไปให้ถึงดวงดาว คือสิ่งที่ผลักดันให้เราสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ คือสิ่งที่สอนให้เราร่วมมือกันในระดับนานาชาติ และคือสิ่งที่บังคับให้เรามองกลับมายังจุดสีน้ำเงินซีดของเรา ด้วยความตระหนักรู้และความห่วงใยมากขึ้น บางที จุดหมายที่แท้จริงของการเดินทางสู่อวกาศนั้น อาจจะไม่ใช่การไปถึงที่นั่น แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราได้สร้างขึ้น ทั้งกับตัวเองและกับโลกของเราระหว่างทาง การเดินทางคือจุดหมายที่แท้จริง ขอให้ค่ำคืนนี้คุณหลับไหลไปพร้อมกับความหวัง ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม ขอให้คุณกล้าที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางนั้น ราตรีสวัสดิ์ครับ และขอให้ความฝันของคุณ พาคุณเดินทางไปสู่โลกที่แสนไกล